อันนี้แดดมานะครับ แดดมา
มีน้ำตกนี่
21 คิวนะครับท่อ ก็สวัสดีแฟนคลับ FC ศาสตราบนโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้ทีมงานเราอยู่ที่อำเภอโขงเจียมนะครับ พื้นที่ตำบลนาโพกลางนะครับ ก็เป็นงานที่เราจะดูดจากนี่ครับน้ำตัวนี้เป็นน้ำที่มาจาก submerse โซลาร์เซลล์นะครับ เดิมทีติดตั้งไว้แล้วชุดหนึ่งที่นู่นนะครับ 750 วัตต์ เติมมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็จะดูดไปใช้งานไปรดแปลงหญ้านะครับ ไปรดแปลงหญ้าด้วยปั๊มหอยโข่งชุดใหม่ 750 วัตต์นะครับ กำลังเซตอุปกรณ์กันนะครับ เดี๋ยวติดตามชม วางตอม่อ 4ต้นเรียบร้อยนะครับ
มาไหมปลา
เดี๋ยวรอขึ้นแผ่นกัน
จับบ่ได้เลยสนะ คืออยู่บ่มีปลา โอ้
ตัวแผ่นนะครับขึ้นไปเรียบร้อย3แผ่นนะครับ ตัวนี้เป็น LONGi โซล่านะครับ TIER 1 355 วัตต์นะครับ3แผ่นวางบนตอหม้อ ปูน4ต้นนะครับ แล้วก็โครงสร้าง4เสา2นิ้วนะครับ เน้นแข็งแรงนะครับ เน้นแข็งแรง
เป็น
ต้องทนลมได้นะครับ
311
แล้วก็อยู่ได้นานด้วยนะครับ
3 เมตร300 317.1
ตัวแผ่นนะครับนี่ LONGi 355 วัตต์นะครับ TIER 1 3แผ่น ตัวปั๊มหอยโข่ง750 วัตต์นะครับ2นิ้ว21 คิวตัวนี้ ดูดจากตรงนี้นะครับ317นะครับ ถ้าแดดมา 9.7 แอมป์นะครับ โวลต์โอเพ่น4737นะครับ ตัวนี้ nameplate
ขึ้นมาไปหอยโข่ง นี่ไง นี่
บรรยากาศช่วงหน้าฝนนะครับ หาแดดยากนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ครึมๆ
มาเลย
<laughs> แดดบ่ออกบางก้อนนี่ง่ายหลาย
เนี่ย เนี่ยมาที่เหรอ
มัดเลยทางแดง มัดหัวกะโหลกลอยนะครับนี่น้ำ2 นิ้วนะครับไม่แดดไม่มี อันนี้แดดมานะครับแดดมา
มีน้ำตกนี่
21 คิวนะครับท่อ2 นิ้ว
ไอ้ อาบนี่พอดีเลยมาล้างนี่
750 วัตต์นะครับ แรงเลยนะครับ ตัวปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับใต้แผ่นนะครับเป็นลองกิ
มีขาเนาะ เฮ้ย
355นะครับ3 แผ่น
เรื่องเลย มีขาอยู่เลย
ตัวน้ำ
โอ้กันไม่เติมตัว
ก็จะส่งไปอัดสปริงเกอร์ที่แปลงหญ้านะครับแล้วก็รดน้ำต้นไม้นะครับ
ไอ้บอกว่า เอาซื้อได้มั้ง เรื่องขาย มีขายบอก นี่คือผม นะ แรงดำ
ลองเครื่องไปเรื่อยๆนะครับเช็คจุดรั่วด้วยนะครับ
นี่ก็จะนั่ง
เช็คจุดรั่วต่างๆนะครับหอยโข่งนี้ต้อง 100%เรื่องจุดรั่วนะครับรั่วไม่ได้แล้วก็ระดับน้ำระดับท่อต้องได้นะครับความเอียง
มันนี่เลย
ไม่งั้นมีปัญหานะครับหอยโข่ง งานติดตั้งจะละเอียดนะครับ ก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับลูกค้าที่จะใช้น้ำจากบ่อนะครับน้ำผิวดินที่เราเก็บไว้จาก submerse นะครับตรงนู้นเติมลงมาที่นี่นะครับ แล้วก็จะใช้ตัวนี้ดูดไป รดหญ้ารดต้นไม้อีกทีหนึ่งนะครับ หน้างานของเราวันนี้อยู่ที่บ้านนาโพใต้นะครับ ตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียมอุบลราชธานีนะครับ ก็เป็นลูกค้าประจำนะครับชุดที่2นะครับตัวนี้ ส่องหน้ากล่องนะครับ ลองขีดทำได้เท่าไหร่847นะครับวัตต์ตอนนี้ โวลต์อยู่ที่92รอบเครื่อง 2,600 นะครับกระแส 9 แอมป์ก็ถือว่าผลิตไฟได้ดีเลยทีเดียวนะครับ LONGi โซล่านะครับ นี่ครับ ก็เป็นแผ่นแท้ TIER 1นะครับแผ่นคุณภาพเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดเช็คอีกทีหนึ่งครับเมื่อกี้เราปิดเช็ครั่วนะครับปิดเช็ครั่ว on breaker ดูน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าระบบไม่รั่ว ก็ทำงานต่อได้เลยนะครับแต่ถ้าระบบรั่วต้องกรอกน้ำใหม่นะครับหอยโข่งเป็นแบบนั้น แล้วติดตั้งเราต้อง
ยังไม่ห้อย
เอาให้มั่นใจนะครับ
ยังไม่ห้อยตีนแดง
มานะครับน้ำมาแล้ว แบบนี้แสดงว่าระบบไม่รั่วนะครับทำงานต่อได้นะครับ ติดปั๊มไว้ก็ เปิดปั๊มก็ทำงานต่อนะครับอันนี้คือ VT test นะครับ นี่ก็จะเป็นงานค้ำ ทางแดงร้อนนะครับขอเล่นน้ำเลยวันนี้ โอเคนะครับ ไม่น่ามีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราก็เก็บรายละเอียดงานกัน ส่งมอบ งานติดตั้งนะครับ ปั๊มกับแผงอาจเหมือนกันกับทุกเจ้านะครับ แต่งานติดตั้งไม่เหมือนกันนะครับ รายละเอียด detail ความใส่ใจนะครับ พวกข้อต่อพวกสายไฟ ข้อต่อเราก็เป็นเสือ2นิ้วนะครับท่อ2นิ้ว เช็คน้ำขึ้นมาที่ แปลงหญ้าด้านบนนะครับ นี่ครับน้ำ ออกมาแรงนะครับ21คิว 21,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แผ่นอยู่ด้านล่างปั๊มอยู่ริมด้านล่างริมบ่อนะครับน้ำส่งขึ้นมาด้านบน เรียบร้อยนะครับงาน ส่งงานเลยนะครับสเปคหอยโข่ง750 วัตต์ 2 นิ้ว 21 คิวนะครับแผง โมโนลองกิโซล่านะครับ TIER 1 อันดับ 1 ของโลกนะครับ 3 แผ่น หมดโครงสร้างกัลวาไนซ์เรียบร้อยนะครับหน้างานที่อภิสิทธิ์ฟาร์มนะครับ อุบลราชธานีนะครับเบอร์ติดต่อ 085 นะครับ 0150915 ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เป็นงานชุดเก่านะครับติดตั้งไว้ 2 ปีนะครับเป็นแผง JA TIER 1 463 แผงนะครับ ใช้งานมาตลอดนะครับเติมลงสระนั่นแหละน้ำเยอะๆคือน้ำจากบ่อนี้นะครับ ตัวปั๊ม 750 วัตต์นี่ติดตั้งเมื่อเมษา 2565 นะครับ